สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะนักเรียน ปกติชั่วโมงแรก ในวันจันทร์ เราจะเรียนภาษาไทยกันนะคะ แต่วันนี้คุณครูขออนุญาตสอนวิชาประวัติศาสตร์ก่อนนะคะ เพราะเมื่อวันศุกร์นะคะ เราได้หยุด นะคะ เป็นวันหยุดพิเศษ1วัน ก็ไม่ได้เรียนนะคะ ถ้าไม่เรียนประวัติศาสตร์วันนี้ เดี๋ยวเราจะสอบไม่ทันนะคะ จะเรียนไม่ทันสอบนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์ต่อนะคะ ในวันนี้จะเป็นเรื่องการเมืองการปกครองนะคะ ในสมัยอยุธยานะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนกันคุณครูก็จะมีคำถามนะคะ กระตุ้น ความคิด นะคะ กระตุ้น ให้นักเรียน นึกถึงเรื่องเก่าที่สอนไปข้อเดียวเองค่ะ นะคะ ตอบได้แสดงว่านักเรียนเก่งมากนะคะ มาดูคำถามของคุณครูเลยค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยานะคะ กอไก่ อยุธยาเป็นอาณาจักรแรกของชาติไทย ขอไข่ อยุธยาสูญเสียเอกราชให้แก่ชาติตะวันตก คอควาย พระเจ้าอู่ทองเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี งองู แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำกกเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านอยุธยา ขอข้อเดียวนะคะ ตอบได้ไหมคะ ถ้าตอบได้แสดงว่านักเรียนจำเรื่องราวเกี่ยวกับ การสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีได้นะคะ คุณครูก็จะเท้าความมาเลยนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง มากที่สุดนะคะในยุคนั้นนะคะ และ มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นเวลายาวนานถึง 417 ปี ใน 417 ปีเนี่ยมีกษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น 33 พระองค์ 33 พระองค์มาจาก 5 ราชวงศ์ด้วยกันนะคะ ราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ ปราสาททองและราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ 5 ราชวงศ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเมืองการปกครองในสมัยอยุธยาค่ะ จากคำถามที่คุณครูถาม นะคะ ตอบได้ไหมลูกนะคะข้อไหนถูกต้องคะ ข้อ1ถูกไหม ข้อ2ขอโทษกอไก่ขอไข่คอควายงองูให้คิดนะคะเดี๋ยว ตอนท้ายชั่วโมงคุณครูจะมาเฉลยนะคะ เรามาเรียนเรื่องการเมืองการปกครองในสมัยอยุธยากันเลยค่ะ พัฒนาการของอยุธยาในด้านการเมืองการปกครองนะคะอาณาจักรอยุธยามีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากขอม พระมหากษัตริย์ทรงมีฐานะเป็นสมมุติเทพ นะคะหรือเรียกว่าเทวราชา ทรงมี พระราชอำนาจทรงเป็นเจ้าชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงยึดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาใช้ในการ ปกครองประเทศด้วยกษัตริย์อยุธยาจึงเป็นทั้งเทวราชาและธรรมราชาสร้างความสุขให้แก่บ้านเมืองในสมัยนั้นเป็นอย่างมากนะคะ การเมืองการปกครองในสมัยอยุธยาเนี่ยแบ่งออกเป็น3ระยะด้วยกันก็คือ การปกครองสมัยอยุธยาตอนต้นการปกครองสมัยอยุธยาตอนกลางและ การปกครองสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ การปกครองสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยนะคะ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ย นะคะแบ่งการปกครองออกเป็น3ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือการปกครองส่วนกลาง หมายถึงการปกครองในเมืองหลวง นะคะส่วนที่2การปกครองส่วนหัวเมือง หมายถึงการปกครองนอกเมืองหลวง นะคะแล้วก็ ส่วนที่3ก็คือการปกครองประเทศราชประเทศราชก็หมายถึงเมืองขึ้นในสมัยอยุธยานั่นเอง เรามาดูการปกครองส่วนกลางกันก่อนค่ะ การปกครองส่วนกลางนะคะ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ยแบ่งส่วนราชการออกเป็น4กรมเรียกว่าจตุสดมนะคะ มี4กรมด้วยกันก็คือกรมเวียงกรมวัง กรมคลังและกรมนา กรมเวียงมีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของราษฎร ปราบปรามโจรผู้ร้ายและนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ กรมวัง มีหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีความ ให้ความยุติธรรมแก่ ราษฎร กรมคลังมีหน้าที่เก็บเงินที่ได้จากภาษีอากร และดูแลการใช้จ่ายของแผ่นดิน กรมนามีหน้าที่ดูแลการทำนาและเก็บรักษาเสบียงอาหารสำหรับคนใน พระนครนะคะอันนี้คือ การปกครองส่วนกลางคือการปกครองภายในเมืองหลวงนะคะต่อไปการปกครองส่วนหัวเมืองนะคะ ก็ จะแยกออกเป็น เมืองหน้าด่าน หรือเมืองลูกหลวงหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกนะคะเรามาดูเลยค่ะ การปกครองส่วนหัวเมืองแบ่งส่วนราชการออกเป็นเมืองหน้าด่านนะคะ เรียกอีกอย่างว่าเมืองลูกหลวงคือเมืองที่รายล้อมราชธานีทำหน้าที่ป้องกันกองทัพข้าศึก ที่จะเข้าโจมตีเมืองหลวง บางเมืองพระมหากษัตริย์จะส่ง พระราชโอรสไปปกครองเรียกว่าเมืองลูกหลวงนะคะต่อไป หัวเมืองชั้นใน คือเมืองที่อยู่ไกลจากเมืองลูกหลวงออกไปนะคะเช่นชลบุรีราชบุรีปราจีนบุรีเพชรบุรีเมืองพรหมเมืองอินสิงห์บุรีเมืองเหล่านี้มีขุนนางปกครองโดยขึ้นตรงต่อเมืองหลวง ต่อไปหัวเมืองชั้นนอกนะคะ หัวเมืองชั้นนอกคือเมืองที่อยู่ไกลหัวเมืองชั้นในออกไปเช่น จันทบุรีนครราชสีมา นครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุง เจ้าเมืองเหล่านี้มักสืบเชื้อสายจากเจ้าเมืองเดิมโดยได้รับแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ทำหน้าที่ปกครองเมืองรวมทั้งเมืองบริวารที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ต่อไป ส่วนที่3คือการปกครองหัวเมืองประเทศราช เมืองประเทศราชหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองขึ้น เมืองประเทศราชก็คือเมืองหรือแคว้นที่ยอมรับอำนาจของอยุธยาในสมัยอยุธยาตอนต้น เมืองประเทศราชได้แก่เมืองสุโขทัยมะลิดและทวาย พระมหากษัตริย์โปรดให้เจ้าเมืองปกครองเมืองหรือแคว้นของตนเองโดยอิสระ แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กรุงศรีอยุธยาตามเวลาที่กำหนดไว้และต้องส่งกองทัพมาช่วยเหลือเมื่อยามเกิดศึกสงครามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปให้นะคะ เปิดหยิบหน้านี้ขึ้นมาเลยค่ะ นะคะทำหน้าเดียวลูกนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้คือการเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ เริ่มใช้ในสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองจนถึงสมัยของนะคะ สมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยานั่นเองนะคะถ้านักเรียนเขียนไม่ถูกก็ เปิดในหนังสือประวัติศาสตร์ของนักเรียนนะคะดู รายชื่อพระมหากษัตริย์เขาจะมีให้เลยค่ะ33พระองค์นะคะ มาดูแบบฝึกหัดต่อนะคะจตุสดมนะคะแบ่ง นะคะออกเป็น4กรมกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนา แต่ละกรมมีหน้าที่อะไรนะคะดูจากคลิปนะคะ ถ้า ไม่ดูจากคลิปก็เปิดหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ มีคำตอบให้เลยค่ะ นะคะว่าแต่ละกรมมีหน้าที่อะไร ต่อจากนั้นเขาก็มีคำถามอีกว่า อย่างกรมเวียงเนี่ยมีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของ ราษฎรปราบโจรผู้ร้ายนะคะมีหน้าที่คล้ายกับหน่วยงานใดในปัจจุบัน หน่วยงานใดลูก มีหน้าที่ ดูแลความสงบสุขของประชาชนนะคะ จับโจรผู้ร้าย ตำรวจไงคะนะคะส่วนกรมวังมีหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีให้ราษฎรและดูแลราชสำนัก พิพากษา ตรงกับหน่วยงานใดในปัจจุบันคะหน่วยงานใดก็คือศาลนะคะ กรมคลังมีหน้าที่จัดเก็บนะคะ อากรหรือภาษีนั่นเองเพื่อดำรง นะคะแผ่นดินและรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน การเก็บภาษีอากร เป็นหน้าที่ของใครคะในปัจจุบัน กระทรวงอะไรลูก เกี่ยวกับการเงิน กระทรวงการคลังนะคะ ส่วนกรมนามีหน้าที่เป็นผู้ดูแล ทำมาหากินของราษฎรนะคะดูแลการเก็บรักษาเสบียงอาหารสำหรับพระนคร ในสมัยอยุธยา ถ้าจะ มาเปรียบเทียบในปัจจุบันน่าจะตรงกับ หน่วยงานใดลูกนะคะกระทรวงอะไรคะ เกี่ยวกับการทำนาเกษตรกรชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ นะคะที่คุณครูให้ทำให้นักเรียนอ่านทบทวนและอ่านเพิ่มเติมในหนังสือประวัติศาสตร์ นะคะในเดือนหน้าเราจะมีสอบปลายภาคกันแล้วนะคะ คุณครูจะออกข้อสอบเรื่องที่เรียนทั้งนั้นเลยนะคะให้นักเรียนอ่านทบทวนดู ส่วนคำถามที่คุณครูถามเมื่อตอนต้นชั่วโมงนะคะคำตอบคือข้อคอควายนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเป็นผู้สถาปนา กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะให้นักเรียนอ่าน ในเรื่องในคลิปนะคะเปิดคลิปดูในแบบฝึกหัด นะคะดูให้หมด นะคะเพื่อการทำข้อสอบที่มีประสิทธิภาพของนักเรียนสำหรับวิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งให้คุณครูดูนะลูกนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้สอบ Google Form ภาษาไทยของคุณครู ยังขาดอีกหลายคนนะคะคุณครูจะ รวบรวมคะแนนเป็น คะแนนเก็บเพื่อไป รวมกับคะแนนสอบปลายภาคนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปสอบได้ค่ะนะคะคุณครูรอกรอกคะแนนอยู่ ดูในโน้ตนะคะ วันนี้ประวัติศาสตร์คุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ